นิ่งไม่ได้แปลว่าโง่ หลายคนมักเข้าใจผิดว่าคนที่นิ่งเงียบ ไม่โต้ตอบ ไม่แสดงความเห็น คือคนที่อ่อนแอ หรือไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ในความเป็นจริง ความนิ่งนั้นอาจเป็นสัญญาณของความฉลาดและการยับยั้งชั่งใจขั้นสูง นิ่งเพราะรู้ว่าพูดไปก็ไร้ประโยชน์ นิ่งเพราะกำลังฟังและวิเคราะห์อย่างลึกซึ้ง นิ่งเพราะเลือกจะรักษาสติมากกว่าตอบโต้ด้วยอารมณ์ คนที่นิ่งได้ในเวลาที่ควรนิ่ง แสดงถึงการมีวุฒิภาวะทางอารมณ์และการมองการไกล เพราะบางครั้งการไม่พูดไม่ใช่เพราะไม่รู้ แต่เพราะรู้มากพอที่จะไม่พูด ดังนั้นอย่าดูถูกความเงียบ เพราะในความนิ่งนั้นอาจซ่อนพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าคำพูดนับพัน การโต้ตอบไม่ได้แปลว่าเก่ง ในสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน หลายคนมองว่าการโต้ตอบไว พูดแรง หรือเอาชนะคู่อภิปรายได้ คือสัญลักษณ์ของความเก่ง แต่แท้จริงแล้ว การโต้ตอบทันทีอาจสะท้อนเพียงแค่อารมณ์ ไม่ใช่สติปัญญา การโต้ตอบไม่ได้พิสูจน์ว่าคุณคิดเป็น แต่อาจแสดงว่าคุณยังควบคุมตัวเองไม่ได้ คนเก่งจริงรู้ว่าเมื่อใดควรพูดและเมื่อใดควรเงียบ เขาเลือกจะตอบด้วยเหตุผลไม่ใช่อารมณ์ เลือกจะนิ่งเมื่อคำพูดไม่ก่อประโยชน์ และเลือกจะเงียบเพื่อรักษาความสงบมากกว่าชนะด้วยถ้อยคำ เพราะบางครั้งการไม่โต้ตอบคือชัยชนะที่สวยงามที่สุด ไม่ใช่เพราะแพ้ แต่เพราะเราเหนือกว่า ไม่โต้ตอบไม่ได้แปลว่ากลัว ในโลกที่เสียงดังมักถูกมองว่าเป็นพลัง การไม่โต้ตอบกลับถูกเข้าใจผิดว่าเป็นความกลัวหรือการยอมแพ้ แต่แท้จริงแล้วการเลือกไม่โต้ตอบ คือการใช้สติยับยั้งตนเองท่ามกลางแรงยั่วยุ คือการรู้ว่าบางการปะทะไม่มีประโยชน์จะเสียเวลาใส่ใจ ไม่โต้ตอบเพราะเห็นคุณค่าของความสงบ ไม่โต้ตอบเพราะไม่ต้องการลดตัวลงไปเถียงในสิ่งที่ไร้สาระ ไม่โต้ตอบเพราะรู้ดีว่าความนิ่งทรงพลังยิ่งกว่าเสียงตะโกน เพราะฉะนั้นอย่าตัดสินคนจากความเงียบของเขา บางทีเขาอาจไม่ได้กลัวคุณ แต่อาจแค่ใจเขาสงบกว่าที่คุณเข้าใจ